สวัสดีค่ะ พบกับการพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก และทะเลอันดามัน ประจำวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะอากาศทั่วไป มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน และภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามัน ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน